ใครที่มองหา mix สำหรับฟังเพลงนะครับ ตัวนี้เลยครับ TASCAM M08 เป็น mix ที่ฟังเพลงได้ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็สามารถใช้ในงานพูดงานร้องก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ร้องเพลงก็ดีเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี EQ มาให้เพียง 2 เม็ดเดี๋ยวเรามาฟังคุณภาพเสียงกัน เราต้องเกริ่นก่อนนะครับ หลายๆ คนไม่รู้จัก TASCAM แน่นอนครับ มือใหม่ไม่รู้จัก TASCAM มือใหม่รู้แต่ Yamaha นะครับ TASCAM เนี่ยที่มาของเขาคือปกติเขาจะอยู่แต่ในห้องอัดห้องบันทึกเสียง คนที่อยู่ในทางด้านดนตรีที่ใช้อุปกรณ์พวกเกี่ยวกับทางด้านห้องบันทึกนะครับสตูดิโอไม่มีใครไม่รู้จัก TASCAM TASCAM ทำอุปกรณ์พวกนี้มาเยอะมาก แล้วก็โด่งดังมาอย่างยาวนานนะครับ หลายๆ คนรุ่นพ่อเราอาจจะรู้จัก TEAC TEAC กับ TASCAM เป็นบริษัทเดียวกัน แต่ TEAC เล่นตลาดเครื่องเสียงบ้าน TASCAM เล่นตลาดบนนะครับ จึงเป็นที่มาว่า TASCAM เอามาฟังเพลงเอามาทำเพลงเสียงจะดีมากๆนะครับ ตัวนี้ร้องเพลงก็ดีด้วย สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับ มี return ให้ครบเลย เดี๋ยวเรามาฟังคุณภาพเลย เดี๋ยวเราไปฟังคุณภาพเสียงกันเลยดีกว่าว่าเจ้า TASCAM M08 ที่เรานำเข้ามาแปลงไฟเรียบร้อยแล้ว ประกันให้ 3 เดือน เครื่องสวยๆ จบๆ เห็น EQ มีแค่ 2 เม็ดแต่รายละเอียดมันสุดยอดจริงๆ ไปกันเลยครับ
นะครับ แล้วนี่ก็เป็นเสียงจาก TASCAM M08 ของเรานะครับ หลายๆ คนที่เป็นสายฟังเพลงผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังและโคตรดีงามมากๆ หา EQ ดีๆ สักตัวจับคู่กับมันนะครับ เสียงนี้เป็นเลิศ อันนี้คือภาคไมค์นะครับ นี่ให้ดู อันนี้คือไมค์ที่เราต่อเข้ามานะครับ ช่องที่1นะครับ เกณฑ์สัญญาณประมาณนี้นะครับ EQ เราใช้แค่ 2 เม็ด หลายๆ คนบอกว่า โห EQ น้อยขนาดนี้นะครับ เสียงจะได้เรื่องไหม คือการมอง EQ เม็ดมากเม็ดน้อยมันไม่เกี่ยวนะครับ มันคือการปรับโทน แต่เสียงมันเกิดจากตัวภาค mix เองว่าเสียงมันทำมาดีแค่ไหน บางตัวมี EQ ถึง 4 เม็ดใช่ว่าเสียงจะดีเท่า 2 เม็ด เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟัง แต่ test ไมค์ให้ฟังว่า 2 เม็ดมันกินได้นะครับ นี่อันนี้คือเสียง low เห็นไหมครับ เราดันขึ้นมาปั๊บ low ก็จะหนาอ้วน เสียงไมค์เราก็จะอ้วนขึ้น แต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเสียงไมค์ที่อ้วนๆเท่าไหร่ เพราะว่าผมชอบไมค์เสียงแบบซีดีอ่ะ คือชัดๆ กลางแหลมชัดๆ เราก็จะเอา low ลง ก็คล้ายๆกับการทำ low cut นั่นเองก็คือไม่เอา low แล้วเราก็เน้นเรื่องของกลางแหลมก็คือตัวนี้ถ้าเราแฟดกลางจะได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราเร่งแหลมขึ้นมาเนี่ยความคมชัดของเสียงมันมาเห็นไหมปลายเสียงมันมา ความชัดของไมค์มันมา อย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ใช่ว่าฟังเพลงดี ร้องเพลงก็ดีได้นะครับ เราใส่เอฟเฟกนะครับ aux 1ไปที่เอฟเฟกนะครับ แล้วก็ return กลับมา 3 เส้นนะครับ มันยังรองรับอีกนะครับ นี่ยังรองรับอีก 1 ชุด สุดยอดไหมล่ะ เห็นเล็ก ๆ อย่างนี้ 12 ช่อง แต่พลังเสียงเกินตัว อ่ะ เราไปฟังไมค์กันก่อน เปิด aux มา จึม กลัวฉันกลัวไปหมดทุกสิ่ง กลัวฉันกลัวเธอจะทิ้งขว้าง กลัวต้องอกหัก กลัวรักนั้นจะอับปาง กลัวความอ้างว้าง กลัวนั่งน้ำตาคลอ โอ้โห มันไม่ธรรมดา หลายๆคนมองข้ามเพราะว่าไม่รู้จัก แค่คุณไม่ศึกษามันเอง ถ้าคุณศึกษาอะไรเยอะๆ คุณจะรู้จักอีกหลายๆแบรนด์ที่มันเทพจริง ไม่ได้ยึดติดแค่ยามาฮ่า มันมีอีกหลายๆแบรนด์ที่มันเทพนะครับ แล้วก็ หลายๆที่นะครับ ใช้ ภาคใหม่ต้องการความละเอียดสูงนะครับ นี่เลยตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับ
เมื่ออยู่ริมฝั่งชน ฉันยนทุกยามเย็น พักในร่มเงาไม้เอ็นฉันมองเห็นนกบินกลับรัง ตะวันใกล้จะลับแล้วเห็นเรือแจวอยู่ริม ฝั่ง เฝ้าแต่ครวญแต่ครวญหา น้ำตาหลั่ง จึงร้องสั่งอาลัย เฝ้าแต่
นะครับถ้าท่านใดสนใจมิกตัวนี้นะครับติดต่อโทร 0823292891 ครับ1 Soundpro นครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องเสียงของแท้จากต่างประเทศคัดสวยๆนะครับคุณนึกถึงผมได้เลย1 Soundpro พาคุณจบแน่นอนและคุณอยากได้เสียงที่ใสขนาดไหนคมชัดระดับไหนเรามีอุปกรณ์รองรับให้คุณได้ถูกใจอย่างแน่นอนนะครับก็ตามนี้เลยอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับอ่ะเสพกันเข้าไปเสพความเพราะกันเข้าไปนะครับ บอกแล้วว่าถ้าเราเอาอะไรมาขายคือมันต้องผ่านหูเรามาแล้ว หูผมถ้าผมโอเคผมเอามาถ้าหูผมไม่โอเคผมก็ไม่เอา หลายๆอย่างผมจะไม่ขายดะเหมือนคนอื่นเขาเพราะเราจะคัดที่ว่าเฮ้ยมันคุณภาพจริงๆลูกค้าซื้อไปแล้วมันใช้คุ้มเงินนะครับไม่ใช่ว่า ไอ้นี่ก็ดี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 ดีแล้วยังไงเสร็จแล้วซื้อมาเฮ้ยพี่แม่งไม่จบ หลายๆคนนะดูคลิปผมทำไมจะไม่รู้ดูแต่ซื้อกับคนอื่นแต่พอมีปัญหานึกถึงผมคนแรกแล้วผมจะไปช่วยอะไร นะครับบางมีใจให้กันก่อนแล้วถึงจะมีใจกลับไปให้นะครับโอเค
แม้เรือลอยลำไป พบคนที่เคยซึ้งใจ ขอเรือนำเธอมาให้ที ตะวันเมื่อจมแผ่นน้ำสายชนงามดังกำมะหยี่ โอ้ว่าดาวว่าดาวดวงนั้นแสงพลันริบหรี่ คงริบหรี่เช่นเรา